ยาสีฟันไม่ได้ทำให้แผลพุพองโดนน้ำร้อนลวกหายเร็วขึ้นนะคะ ที่เราทาไปเนี่ยเพราะว่าในยาสีฟันเนี่ยมันมีสารพวกเมนทอลการบูนสารขัดสี สารควบคุมกรดด่างต่างๆนะคะ ทาไปเนี่ยมันแค่มันแค่ทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้นเท่านั้น ไม่ได้ทำให้แผลหายแน่นอนนะจ๊ะ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยจะทำให้แผลพุพองและติดเชื้อได้ง่ายกว่าเดิมนะ และอาจจะลามเป็นแผลเรื้อรัง ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในร่างกายอีกต่างหาก
เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู
หลักการก็คือเอาความร้อนออกไปจากบริเวณแผลนั้นให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ความร้อนทำลายผิวหนังลึกลงไปอีก ที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านี่แหละค่ะ แช่ไป แช่ไปให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ เคยเอายาสีฟันไปล้างหน้านะ หยิบผิดไง พอล้างหน้าไปนะ เอ๊ะทำไมมันเย็นๆหน้าฟองไม่มีวะ อ๋อ อ๋อนี่ยาสีฟันนี่หว่า